สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีเจ้าจ้าพี่น้อง วันนี้นะคะไต่ก็จะพาทุกๆคนนะคะอาออกไปศึกษานะคะ ออกไปหาข้อมูลนอกสถานที่ค่ะ พื้นที่ที่ต่ายจะพาทุกคนไปนะคะะก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ที่หมู่บ้านของต่ายนี่เองล่ะค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ การปลูกพืชค่ะแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ ที่นี่ค่ะ กลุ่มนาข้าวแปลงใหญ่นะคะ ของตำบลโดดโฮงค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ
Wow.
นี่ค่ะพื้นที่ที่ต่ายพาทุกคนมานะคะ ที่นี่ค่ะก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ เกษตรอินทรีย์ค่ะ ที่นี่ค่ะจะปลูกเป็นพืชอ่า เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ส่วนมากนะคะจะเน้นเป็นเกษตรอินทรีย์เนาะ ที่นี่ค่ะจะไม่เน้นแบบ อ่าเป็นพืชปลูกพืชผสมผสานนะคะ แต่ว่าปกติทุกๆปีค่ะ ก็จะปลูกข้าวอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าหลังจากปลูกข้าวเสร็จนะคะ ที่นี่ค่ะจะปลูกเป็นปลูกพืชหมุนเวียนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะว่าที่นี่ค่ะ ปลูกพืชอะไรบ้างแล้วก็มี พืชชนิดไหนบ้างนะคะ ที่เราสามารถปลูกได้นะคะ หลังจากที่ เราเกี่ยวข้าวหรือว่าเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จไปแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือจุดเด่นของที่นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นสะพานไม้นะคะ ที่นี่ค่ะทำจากไม้ไผ่นะคะ ดูค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ เวลาที่เอ่อ ที่มีคนนะคะ หรือว่าคนที่มาศึกษา มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับการทำเกษตรที่นี่นะคะ ก็จะมา สามารถมาเดินเล่นที่นี่นะคะ หรือว่า เป็น มุมถ่ายรูปสวยๆอีกมุมหนึ่งเลยค่ะ นู่นค่ะ ยาวไปตั้งถึงตั้งนู่นเลยนะคะ ที่นี่สวยมากๆค่ะ ถ้าที่นี่นะคะ มีร้านกาแฟเล็กๆนะคะ แต่คิดว่านะคะที่นี่ค่ะ ก็น่าจะ อ่า เป็นมุมถ่ายรูปที่ดีแล้วก็เยี่ยมมากๆเลย นี่นะคะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นเขียวๆอยู่ด้านล่างนี้นะคะ อันนี้ค่ะเป็นถั่วดินนะคะ หรือว่าถั่วลิสงค่ะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูด้านล่างใกล้ๆนะคะ นี่นะคะนี่ค่ะ ต้นถั่วลิสงเนาะหรือว่าต้นถั่วดินนะคะ ถั่วที่เอาเขาเอามาต้มกินค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นพืชที่ อาจจะว่าบำรุงดินก็ว่าได้ค่ะนู่นค่ะ แล้วก็ตามคูนะคะ ตาม คันนานะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงใต้สะพานนะคะ ก็จะปลูกหญ้าค่ะ ปลูกหญ้าเอาไว้ให้วัวก็ได้นะคะ นี่นะ นู่นค่ะ ยาวไปตรงถึงตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นสะพานอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือจุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ เป็นสะพานไม้นะคะ นี่ค่ะ สะพานไม้ไผ่นะ นี่ค่ะ ยาว นู่นยาวไปจนถึงตรงนู้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่เขียวๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ที่ไต่ พาทุกคนไปดูนะคะ มีสองฝั่งนะคะ นี่ค่ะ ชุบ อันนี้ค่ะ จะก็คือต้นถั่วลิสงเนาะ นี่นะคะ ที่นี่ค่ะจะมีสะพานนะคะ อยู่สองอันค่ะ มีสะพานอยู่สองสะพานนะคะ อันนึงทำจากไม้ไผ่ค่ะ แต่ว่าอันนึงก็ทำจากไม้เหมือนกันค่ะ แต่เป็นไม้ยูคา แต่ว่าพื้นน่าจะ เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำจากอะไร แล้วก็นี่ค่ะที่ทุกคนเห็นตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโรงเรือนนะคะ เอาไว้ให้เวลาที่ มีคนนะคะ หรือว่าแขกไปไทยมานะคะ ก็มานั่งพักผ่อนตรงนี้ได้ค่ะ หรือว่า มาอ่า เวลานั้นนะคะ ก็จะให้ข้อมูลหรือว่าให้ความรู้จุดจุดนี้หรือว่าตรงนี้ค่ะค่ะ เย็นสบายมากเลยนะคะ เพราะว่า อ่าร่มรื่นเนาะ มีทั้งต้นไผ่ค่ะ อันนี้ต้นมะม่วงนะคะ แต่ว่า นู่นค่ะลูกมะม่วง ต้นไผ่นะคะ ต้นมะม่วง แล้วก็นี่ค่ะ มีบ่อปลานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นบ่อปลานะคะ มีน้ำด้วยนะคะ น้ำกำลังไหลเลยค่ะ อันนี้เติมน้ำใส่เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบ่ออะไรนะคะ อันนี้เป็นจุดให้อาหารปลานะคะ นี่นะคะ อ่าสวยงามค่ะ เป็นบ่อปลา อู้มีปลาด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม น่าจะปลาตะเพียนนะคะ นี่ค่ะ ไม่เอ่ย ตรงนี้น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะคะ อันนั้นก็จะเป็นกระชังปลาค่ะ อันนี้เป็นบ่อปลานะ เป็นสะพานไม้ไผ่ทำจากไม้ยูคาเนาะ อันนี้ไม่ใช่ไม้ไผ่ค่ะ อีกอันนึงค่ะ อันนี้ก็สวยงามมากๆค่ะ แข็งแรงทนทานค่ะ เป็นมุมที่แบบว่าให้นักท่องเที่ยวหรือว่าใครที่มาศึกษาหาข้อมูลนะคะ เข้ามาเดินเล่นหรือว่ามา ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ มุมนี้ค่ะ เย็นมากๆค่ะ เดี๋ยวทุกคนดูรอบๆนะคะ สวยมากค่ะ นู่นนะคะที่ นี่นะคะ น้ำกำลังไหลเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการเติมน้ำใส่ในบ่อนะคะ เพราะบ่อตรงนี้ค่ะจะเลี้ยงปลาไว้เนาะ น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะคะ นี่นะคะ พื้นที่ที่ต่ายพาทุกคนมานะคะ ก็จะเป็นที่นี่ค่ะ เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ เชิงเกษตรอินทรีย์ค่ะของ บ้านดูทุ่งตำบลดูทุ่งนะคะอำเภอเมืองและจังหวัดยโสธรนะคะ ที่นี่ค่ะจะเน้นเป็นการแบบว่า เป็นศูนย์ข้าวนะคะ ศูนย์ข้าวนาแปลงใหญ่ของตำบลดูทุ่งนะคะ ที่นี่ค่ะ แต่ก่อนค่ะ ตรงนี้ค่ะต่ายที่เคยที่ต่ายเคยมาถ่ายค่ะ ตรงนี้ค่ะจะปลูกแตงโมนะคะ เป็นแตงโมในอินทรีย์ค่ะ ปลูกแตงโมในโรงเรือนนะคะ แล้วก็นู่นค่ะ ตรงนู้นค่ะนะคะ อันนี้ค่ะเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นปุ๋ยหมักเนาะที่ทำ ทำอ่าที่ศูนย์ที่นี่นะคะ ที่ที่นี่ค่ะ ศูนย์เกษตรอินทรีย์ที่นี่นะคะทำขึ้นนะคะ ก็คือเป็นปุ๋ยหมักจากธรรมชาตินะคะ จากฟางจากขี้วัวขี้ควายจากเศษไม้หรือใบไม้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะปลูกหญ้าค่ะ ไว้ตาม อาคูนะคะ ไว้ตามคูนานะคะ เพื่อกันดินนะคะ กันพังทลายของหน้าดินด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะเป็นสะพานไม้ที่สองนะคะ รอบๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ และก็นี่ค่ะ ถ้าเราเดินเข้าไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ โอ้โห ช่วงนี้นะคะ อันนี้ต้นมะม่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่นั่งเล่นค่ะ พื้นที่นั่งเล่นเนาะ ไว้ถ่ายรูปหรือว่านั่งเล่นพักผ่อนนะคะ เป็นมุมพักผ่อน นี่ค่ะ เดินมานะคะ ก็จะมาเจอกับบ่อปลาที่ต่ายพาทุกคนมาค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตามพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ที่นี่ปลูกไว้ค่ะ ก็จะเป็นกล้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินรอบๆไปทางโน้นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ กล้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม อ่ากำลังออกเครือนะคะกำลังมีลูกนะคะ โอ้ นู่นค่ะ ยาวไปจนสุดทางนะคะ จนสุดตรงโน้นเลยค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นผ้าสมัยก่อนนะคะ นี่น่าจะเป็น อันนี้เป็นผ้าเป็นต้นมะพร้าวนะคะ ปลูกขึ้น จะเน้นปลูกนี่ค่ะ มะพร้าวกับกล้วยนะคะ เอาปลูกไว้ด้วยกันค่ะ นี่ค่ะมะพร้าว ที่เห็นเป็นท่อน้ำที่นี่นะคะ ก็คือเป็นน้ำจากน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ ที่อยู่ฝั่งโน้นค่ะ ก็คือสูบน้ำขึ้นมาใช้นะคะ ที่นี่ค่ะ หรือว่าบริเวณตรงนี้เนาะนี่ค่ะ อันนี้ค่ะกำลังออกเครือเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกวีอ่า อีกเครือหนึ่งนะคะ กล้วยอีกเครือนี่นะคะ ก็จะมีมะพร้าวค่ะ กับกล้วยนี่นะคะ ที่นี่ค่ะ ดูค่ะ กล้วยต้นใหญ่มากค่ะ นู่น อันนั้น นู่นค่ะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นไหมนะ นั่นค่ะ นี่นะคะ โอ้ อันนี้ใหญ่ อันนี้เป็นขนุนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะว่าใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้วย ดูลำต้นก่อนนะคะ เขาเขาบอกว่า อันนี้ต้นดูลำต้นนะคะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่าขาตายอีกนะคะ มากกว่าขาอีกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็น่าจะหลายหวีอยู่นะคะ น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าแต่คิดว่าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดหวีนะคะ นี่ค่ะ น่าจะประมาณเจ็ดแปดหวีนะคะ ด้านนู้นค่ะ อันนั้นค่ะจะปลูกข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพาทุกคนไปดูค่ะแล้ว อ่าปลูกข้าวโพดไว้นะคะเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งค่ะที่ที่พื้นที่ตรงนี้นะคะ ปลูกไว้ค่ะ นี่นะคะที่นี่ค่ะ ก็จะมีฟักทองนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูฟักทองค่ะ ตอนนี้ค่ะ ผลกำลังโตเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้โห นี่นะคะ อันนี้เป็นฟักทองอินทรีย์ค่ะ นี่นะนี่อีกลูกหนึ่ง นี่ค่ะ มีเยอะนะคะ หลายลูกค่ะ นี่ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม นู่นค่ะ นู่นก็มีนะคะ นู่นอีกค่ะ นี่นะคะนี่สองลูกเนาะ ที่นี่ค่ะจะปลูกจะเน้นเป็นอินทรีย์นะคะ ปลูกเป็นอินทรีย์ ลูกนี้ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ว้าว ค่ะเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ที่นี่ปลูกไว้ค่ะ ก็คือต้นข้าวโพดนะคะ อันนี้ก็ ปลูกหลายแล้วก็ปลูกเยอะเหมือนกันค่ะได้ตอนนี้ค่ะกำลังออกดอกนะคะนี่ค่ะ กำลังเป็นดอกนะคะ แล้วก็กำลังเป็นฝักพอดีเลยค่ะ นี่นะ นี่ค่ะปลูกเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวอีกสักหน่อยค่ะ ก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่ะ นู่นค่ะ แล้วค่ะนี่ละค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ จะมีอ่า นี่ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ระบบน้ำที่นี่ค่ะ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะคะ ก็คือเป็นน้ำบาดาลเนาะกรมทรัพยากร น้ำบาดาลนะคะ ก็คือกระทรวงทรัพยากร ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเนาะอันนี้ค่ะ เป็นการใช้ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็คือใช้ ไฟฟ้า จากพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือ ปั๊มโซลาร์เซลล์นะคะโน่นค่ะน้ำกำลังไหลเลยค่ะ น้ำที่นี่นะ นี่ค่ะ โอ้โห มีบ่อนะคะอันนี้ค่ะเป็นสระน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะสามแผงค่ะ นี่ค่ะอันนั้นนะคะก็คือสูบน้ำใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ สูบน้ำค่ะ ขึ้นมานะคะ ไว้เก็บเก็บไว้ในบ่อนะคะ ไว้ใช้อีกที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็พาทุกๆคนเนาะออกไปหา การไปดูการทำสวนการทำเกษตรนะคะนอกสถานที่นะคะ การปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะ ก็จะต้องมี ปุ๋ยดีดินดีนะคะ และที่สำคัญค่ะ จะต้องมีน้ำนะคะ ทรัพยากรหลักๆเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำนะคะ ถ้าขาดน้ำไปเนาะพืชก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ค่ะ สามอย่างนี้นะคะจะต้องมาควบคู่กันนะคะ และที่สำคัญค่ะ การปลูกพืชนะคะ เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ ไม่ได้ปลูกไว้เฉยๆก็ไม่สวยงามเนาะก็ไม่งามนี้นะคะ ก็พาทุกคนนะคะมาดูการปลูกพืชผักผลไม้นะคะ การทำสวนเกษตรนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน ทุกคนจะได้ไอเดียหรือว่าได้ รูปแบบการทำสวนการทำเกษตรนะคะ ต่างๆจากคลิปนี้นะคะ ยังไงนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนี้ให้ต่ายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายเนาะ จะได้ไม่เวลาต่ายลงคลิปหน้าอะไรใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าค่ะ จะได้ทุกคนจะได้เห็นเนาะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีนะคะ